ให้เซี่ยวได้บ่นี่เซี่ยวผู้ไปเฮ็ดแหวนำนะห้าเป็น หอเทิดเรียบร้อยโอ้เทิดแล้วดึงลูกเด้ของสี
สวัสดีทุกคน
เออเฮ็ดโคได้บ่นี่เด้อแดงแท้เนาะ
อย่ามาหอยใช่ไหม
ยามมาไกลๆเนี่ย ยาก
ตัวไฟว่างอยู่บ่ล่ะ ว่าง ขางอีแม่จ้ะปิ้งนั่นนะ
มันข่าว
เออข้าวแล้วข้าวแล้ว ข้าวกันเด้อ
กินเสื้อผ้ายังไงวะย่าย่ามีสอง
พาก็พามีแห้ว
จะข้าววิ กันยะสุโพดเนาะมางูมันก็ ไปโทรศัพท์ก็เป็นอันนี้ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วคลิปมานบักซี่ซ้อนี่ทุกคนมา มาทุกคนมืออะไรวันนี้กัน สวัสดีสวัสดีอีกรอบหนึงเด้อ เอ้ยเลยทุกคนมืดก็มืด ก็น้องทรายและก็ลานเคยหาบซอย กำลังมืดกำลังมืด จะบ่เห็นหงจนมืดก็บ่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งคักๆมันมืดแล้ว ก็มือหาครอบครัวแล้วมันนี่หาบุญมาของสี สบตา <laughs> แม่เจ้าเฮิดแล้วบัดนี้ กำลังมือ เป็นกันหาบทุกคน ว้ากองกระสันว่ามันมือเด้อ น้องชายห้าเป็นผู้ น้องชายผู้ห้าเป็น ใช่เป็นให้หลานเขยได้นี่ มือแล้วบัดนี้ คำปัด มือที่สองคำ โหมันได้สำคู่นี่ทุกคน หมูใหญ่ เงี้ยเปิดโบเป็นบ่เฮ้ยเป็นกัน ให้เซี่ยวได้บ่นี่เซี่ยวผู้ไปเฮ็ดแหวนำนะห้าเป็น
มันเมื่อวานนี่ยัดหลายพวกเลย
ผู้เซี่ยวผู้ไปเฮ็ดแหวนำนะมาเป็นมันเป็นเดียว
เสื้อลูก
โหกับขากันนักขนาดทุกคน
เสื้อลูกนะนะ
กะก็ฮอดครึ่งทางนี่นะ
คืนเลยก็
ได้อยู่ปูนได้อยู่แคบไหอัน
ไปด่านเล็กเบ็ดละ
บ่อนพื้แหวผ่านแก้วพู้นแหละ เดี๋ยวฮอดจะน้อยเด้อนี่
เฮายัดโชว์ฝากถึงแล้วย่าน บัดแน่มันบัดคือป่าอยู่พวกเนาะ
เสี่ยวกำลังหับ สาวสองคนทุกคน
อันนี้ก็เจอลูกกระลังเฮายัดฝาปลาย
ว้าเถอะ
แล้วเฮาส่งฝา มันเตะกระดังเติบ
เราจะไปได้ขี้ตมทั้งหมดบ่นี้
เฮายัดแล้ว
อย่าฮอดรถจักรละ ก็เจ้ากระยางสิมือแล้วบ่นี้ ใส่เป่าฮอดรถจักรละ นี่ห้องมือก่อน อ้าจะมือลีรอ หนักเติบด้วยคนเลย โหกับขาพันแก้วได้นะ ที่มือตำลังเขาถ้าพันใช้รถจักรโหทุกคน นี่จักรเอาเถอะนะ หาโจ๊กเลย
แกเธอก็
หอเทิดเรียบร้อยโอ้ อาดึงลูกมาหมดละ
อ่ะมันมีลม
อืม
มันมีลมเป่าอ่ะ
<coughs>
แค่มันแย่จนฉลาด
ตุยก็ตุย โอ้ขนาดโหกับขาได้เป็นกันหาบเท่าเลยคนผู้นี้นะ ห้ามมาใส่รถจักรนั่นได้ไปเฟิงก็เต็กหมูนี่ห้ามสองข้าน เธอแล้วเด้ของสี
สวัสดีทุกคน
เออเฮ็ดโคเด้อวันนี้เด้อ ของสีเฮ็ดโคเด้อ กับแม่เด้อผมเอ้ยแล้วมือมือนี่นะ
ได้ได้
อืม
ไปเอากระด้งอ่ะ
อะไรเฮ็ดโคทุกคนฮอดเฮิดแล้ว เอ้าอีล่า กินข้าวก็บ่อีล่า เอ้าพอได้หมูได้ เพราะว่ากินข้าวก็ป่นป่าพอหมูนะสบายดีพุ่นนะ
สวัสดีทุกคน
เออถ้าบ่เออสบายดีก็สมตากินข้าวก่อนแล้วก่อนซีนหมูแล้ว อืมอืมอืม บักกี้โชว์นี่มีรถไปเหมือนนี่นะมันมีเก่ง ยานหมูบักนี่
นั่นน่ะกระดูกกระชิ้นได้ได้
บุญพม่าซอย
เดี๋ยวบอกลาเธอเอามีได้เห็นดอก
กำลังเฮ็ดกิน เฮ็ดกินของพวกมานำนี่ก็ไอ้น้องก็ให้กินก่อนกินข้าวก่อน เขาบ้านไก่ยังเขาจะกินข้าวเฮ็ดกินสู่เพิ่นกินก่อน
กล่องไปเสร็จละไปเอานะ
ชื่อลูกแต่หัวที่คือกัน
หอดเฮิดแล้วน้ำก็ยังไปอาบคนก็บ่ได้เห็นหุงบ่ได้อะไรคือได้เปิดไฟเนาะ
ปิดไหมเปิด
เฮ็ดโคอยู่ ใหญ่อยู่ดีทุกคนแต่เคยผ่านมากับบ่ซ้ำตัวนี้ใหญ่ขนาดเลย โอ้ โหมันครบเลยนี่ มันมีลงทุกคนมันใหญ่
ใช่ได้อันน้อยนะ
อืม มักลาไปซื้อนั่นได้ไปเฮ้ยอีลากอีกล่องโซกซอย ซื้อเหล้าเขาได้โกนนะ บ่ให้มันกินนี่
เอามาเงียบออกจาก หอนก็ห้ามอาบได้น้ำบ่อม
เออน้ำก็มีอยู่ก็ห้าม
ที่เลย
มาเถิดแล้วก็เขาไม่เท่าเขาลูกแม่คุณว่าชมตาปองสี
เราใจว่าเป็นยูฮัน
ลำโคมันก็มันจืมปอดเอาหมดแล้วลุกให้
ลึกคือว่าเฮาจะว่าหยุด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 เลยแหละ
โอ้ยไปปอด
เฮาการเฮ้ย
ตีแบบฟองน้ำน่ะ
พอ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 ได้
ตีแล้วนั้นเหมือน
กระซ้ำด้วยกระซ้ำด้วย
สามารถ
ระดับร้อยลักร้อยโลหมูตัวนี้ทุกคนสี่เซาะเต็ม
ละเอาเอาโกดมามีเอาน้ำเนี่ยลำบากลำคาญน้ำกินเนี่ย
สเบิ่งเด้อข้างมันแถวนี้นะโบแพ้ตัวนี้ได้ใหญ่กว่าหมูข้างมัน ข้างแถวนี้
เอาเนี้ยลาไปเอาก้นมา
ยันโบแพ้ตัวนี้ได้ข้างใหญ่ไป อ๋อผักกับว่ะ โอ้ผักกำพู ผักอีเลิศอ๋อตรงเครื่องในทุกคน ตรงเครื่องในมัน
อืม ย้ายมาให้มันกินชา
อืมเห็นแล้ว โอ้
เย็นชา
ว่าจะกินข้าวก็ได้อย่างเยอะ
ซอยจุ
เอ็ดพูดเอง
เออเออเออ
ไม่ได้มีผู้ท่าเอาแต่ว่ามันจะตาย
บา
เยอะเขาจะจ้อยอยู่แหละ
แก้ไม่ได้มันอีกนะไม่ได้หรอก
โอ้ย
พูดไม่ได้บอกว่ามึงไม่ใช่เป็นเราลูกกูด้วย
มันลอกหมดเนี่ย
เออ
ว่าจะถือไปยามเงี้ยอยู่ หมูปืนแก๊ปมันถือได้มันมันมั่นใจ
เอาเดือด โอ้
มีบักติงลิงนี่ได้มานี่นะนี่ไอ้น้องมานี่เสี่ยวความนี่
ชิวคิม
เออ
ปีใหม่ปีใหม่คุยเห็นชิว อยู่เห็นชิวที่ได้
เออ นี่ติงลิงนี่นะยกเลย
ได้หมูป้าให้ได้ลอกอีได้ได้
เข้าไว้นะ เด้อเด้อเด้อ น้ำไว้หน้าเด้อ
กดเบอร์ห้าคือ
สไลด์จะแกมมันยังเขา
โทรมาไล่หมูอยู่ในอื่นได้
ชิว
ค่ะ กินเหล้าไปเพื่อจะแข่งเนาะ
เนาะมีแต่น้ำเลย มันมีกิเลสอยู่น้ำ
นายผ่านผ้ามืออ้างเม่ดูเด้ได้ชีหมูอ้างเม่โดยแยกเลย
กินแบบค่ะอย่างนี้ไง นิทานมันย่อมันน่ะแต่ที่นั่นเราอยู่ จื้อนิทานเรา เมาแล้ว
มืดเกินได้โต้ไม่ออก
อืมหมดเงินแล้ว
นี่เลยโบเซ็ตค้างนี้เราโทรเลยนะ
เอาไม่จื้อ
ในช่วงไม่ได้ไปมีเงินได้เราซื้อเพิ่มขาวเข้าใจว่า
เก้าสามศูนย์นี่แล้วกัน เขียนชื่อชื่อแล้ว
อืมเกตเกต มา มาเฮาก็เห็นไหลหมูหมูหมูน้อยไหลหมูแบบไม่ได้เจ็บเนี่ยที่ยกคักอยู่ได้
ครับแล้วมันยังละพอตัวใหญ่ครับ
ยาแต่หมูเจ็บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ขนาด จำได้
หวย
เจอหมูใหญ่
เดี๋ยวมาเยอะๆใช่ไหม
เจอหมูใหญ่เลยมันมีลบเลย
เดี๋ยวมันจะกู้กู้อยู่เลย มีจัดนี่ยันนี่ล่ะ
จากเสียบเสียบ
สิบเลย
ยำน่ะไม่โกงนี่นะเจ้าหิงไว้เด้
จางชิม พอแล้วความเผ็ดเยอะ เราพูดเท่า
เยอะเลย
กลับเอาพูดเลยเยอะเผ็ด
แต่ว่า
ได้เลยมั้ง เห็นเลือดชื่อคักเนาะ
เดี๋ยวเลย
โอ้ยชอบไม่ได้แม่
เลือดน้อย
อืม
เฮ้ยยก
มาแล้ว มามาอยู่นะ
จม
คน ซอยจุเขาเอ๋
ซอยจุก้อย
ก้อยก้อย อืม กำลังจะกินข้าวแรง
เป็นส่งผ้าเหรอวะ
เออสองผ้าแล้ว
อ่าเท่านึง
อืม
ใช่แล้วเอาเนาะ
กินจะมาต่ออยู่ มันจะมันเนาะหมูยำนี่เนาะหมูใหญ่ทุกคน จะมัน มันกินมันต้น
เดี๋ยวมันมัน
เชื่อจ้ะบุญ
เมื่อกี้จัดได้ไหมเชื่อ
ปีเขานี่
โอ้ปีงนี่เนาะ ลึกหลีนี่นะมันจะสอดเนาะ
เท่าผู้เท่าโทษยังบ่ ผู้เท่าก็ไม่เท่าผ้าเดียวบ่
กินน้ำเดียวก็เขากล่องมันนี่
อืมกินกันเดียวนะ
ผู้เท่าได้จ้ะ
กินเลยนะ
เดี๋ยว ไว้เสริมอีกเอ้า ไว้เสริม
กินข้าวก่อนจังเฮ็ดโคทุกคนมานี่
ไอ้ปะก็ได้ไอ้ปู
อืมปลาก่อน
ไม่เลิกผ้าแล้วมั้งนะ
ฮะ
บอกมาแล้วบ่
ยาก
ตัวไฟว่างยังบ่ล่ะ
ว่าง
ขางอีแม่จ้ะปีนั้นนะ
นี่ข่าว
ช่วยนี่เลย
ค่อยก็ อืม หอม
ดูสิดูสิ
เอาขาตีนเลยแม่ จะตีแต่เนี่ยนะ
สาม พอดีน้ำยาที่นี่
อืม พอดีได้ทำนี้
อือหือ
ตอนใหญ่พอ
เหมือนสเต็กเลย
เออเขาแล้วเขาเยอะ กินข้าวกันเด้อ ว้าว
ปิ้งค่ะไม่ได้แก้แล้ว
เงินนี่นะ
ไหน
กินข้าวอัน ไปนำทางกินข้าวละละ ได้กินศีลมาแล้ววันนี้น้ำทุกน้ำยะทุกคน น้องชายเขา พี่น้องกับมาไกลได้ ดูกินข้าวกัน
เกี่ยว มาปิด เอาแม่ดูสิ กินมั้งกินเลยนะ
เขาเห็นดิ้นเขาย่านเขาดูงูเจ็บ
อืมยานนะครับ
มันจึง บัวเบิ้ลก็มันเคยถึงหาเนาะ
ยังยัง
เฮาเฮาเฮา มีโอ้เลยอยู่ บนไปทางล่างเอาไป
ขึ้นไปเรื่องนี้
อืมโอ้ย
เอาไป
มันเลยมันพูดผ่านมันที่เริ่มเบิ้งมัน เมื่อยรัดมันขึ้นขึ้นเลย
เอาเลย
เฮาเบิ้ง
เฮาเนี่ยเล็กมันมาเขายัง
ในผ่านผ้าผ้ามาแล้วน้อยกว่าย่านคุณหมูเนาะ
เอาเจอเลยมันบนเข้าไปแล้วมัน เขายิงแล้วไปเรื่อยไปเรื่อย
เมื่อยเลยลัดเลย
เนาะ
เฮาแล้วบอกนะ
โอ้ยโอ้ย
มันย้ายไปแล้วไกลเลิกไกล
นะ เอาไปกำปืนคนเด้คนเด้ไปตกใจตกตกใจห้อง กำลังมา คนล้มลงไปห้อง ว่าฝันมันรู้ท้าย อาทิตย์ครับ
แล้วมันเลยคลิปมาแล้ว นั่นเนาะ
นั่นเลยกูเลยนะ มันคลิปเด็ก
เขาบอกเฮ้ยจมมาหลังนี่นะไม่ได้ยิงครับไม่ได้ยิงได้ยิงก็ไม่ได้
ไปต่างกันมายังไม่ยิง
ยาลูกปืนมู่
ยานนั่นแหละเหรอไปยานนั่นอื้
ย้อนเดินไป
มู่และมู่ของเฮายิงได้ยี่ดอก
เออ
เฮาจะกลับปืนใกล้จะบาเฮามักจนเฮาเฮาเนาะ ทางที่มีกล้าได้ทำละเฮาไปเป๊ะไว้ได้เลย
มามาบ้างมาเฮามู่สิกูก็เฮาหนังซามัน
เดี๋ยวเขาอมกำข้องยิ่งน้ำหอม
เอาเอามานี่กี่นี่
คืออย่างมาลาเลยมันเป็นเทพเนาะเนี่ยนี้เลยเนาะ
ลาปลา
บนโคเตอร์
มือเยอะ
มันจะ ตีตัวนี้เลย ตัวมวย ตัวแกน ตัวมือตัว
นี่ได้ไหมมาละ เอารอบนะ
ตัวกูเจ้าได้นั่น มันมันตื่นเต้นมันดีใจแล้ว
มันคือเนี่ยหมูน้อย
อาบน้ำในแล้วก็ไว้ตู้เย็นทั้งคืนเช้ากินกี่เชียว
เออ
อืม
กินเล่เขาก็นอนไม่ได้
เอานอนดึกมันใต้คลิปนี้
เฮ็ดแต่เธอก็ได้ตอนหล่ออยู่
หลายอยู่เรื่องบางสำคัญกับมันหลาย
กองปูก็มันตัดไหน
ล็อกนี่เนาะบึงเขาได้
อืม
ลงตารางให้มันตอนอยู่ในกล้องเขาหรือมาเจอโทรศัพท์อีกนะ
เจอแม่มเขาครับ
แม่เพียงกล้องปูมาแล้วเขาจะตัดมา
โทรศัพท์มาเจอโทรศัพท์
แหลนก็ยังมีช่างใช่ไหมแหลนแหลนไปกันยังพัก
มันมีแบบ
อืม
เนาะ
นี่เฮ็ดว่านี่แหลนนี่เบิ่งกว่า
เฮ็ดไหนองค์เกินไม่เกินสามสิบสี่สิบคลิปเกิดพลาดแล้ว
ไป
ตรงรู้
เอามา
หมู
เนาะคนไปดงคนไปเฮ็ดในนี่เนาะ
อืม
มันตามหน้ามันจะเข้าอยู่มันหมูเนี่ย
คนเจ้าประเทศ
มันมันจะลองห้อย
ผมนอนเลยเนาะ
เป็นคือหมูเขาได้ยื่นบอลมันโคกหมดเลยเลยหมูมัน
โอ้ย
นี่พอ
ขึ้นมาตีมือเขาย่างปีแล้วมันขัดมาเขาเฮ็ดอันนี้เนาะ
อืมตาม
เท้า
อ่ะไม่เท่าใช่ไหมเท่า
ทำไมเอ็ดเสียจ่อยแล้วแล้ว
อืม เอาเฮ็ดสองผ้าทุกคนผ้าพ่อเฒ่าผ้าแม่ผ้าลูกอยู่พี่แล้วก็ผ้าหมู่ผ้าขู ตัวนี้ผ้าไอ้น้องหมู่ขูมากิน
มันเลยต่อมาอย่างนี้
มันหลาย
ว่าเขาโรคกว้างนะเลยมันมีอยู่อยู่ไกล
กินได้เอ้ยมันบ่ได้บ่ได้นี่น้องได้
ดงบ้านก็ชุดบ้านเขาแล้วดงทางที่
อ่า
คืนให้หน้านี่ก็ชุดบ้านเขาแล้วทางที่ที่ทอดบ้านเลย เริ่มก็เพิ่นฮอดพูดมันเออเลย
มัน
เอา โอ้ย นี่
เขาพูดมากำลังจะจื้มจะสีตะก้อนเนาะการท่านคกขึ้นเก้าเนาะ
ไปห้องเต้ มันจะพยายามแห้งแห้งมัน
เดี๋ยวพยายามแม่จะไปอะไรโห บัดนี้เฮาโทรบอกได้ว่าสิไปนำตัวนั้นได้ตัวเจ็ดมันนำหมูพิษน่ะบ่ เธอตัวท่าอยู่นั่นแค่สุดอย่างจะล่าเด้อตัวรถไถทางครับกายเสีย
การมอนน่ะโยบโยบเลยได้บ่โยบเลยบ่มันเต็มเลยบ่
ชื่อมันเนี่ยมันนั่งอยู่ที่ปืนแรก
มาแต่เกตไหลไปจักตะหึงแล้วบ่จังเลยไปจ้ำเชื่อหรอโยบแล้ว ไปเลย
เออเก็บปืนมันไม่มีเขาพูด
เสื้อผ้าไหนมาได้ย่าสอง
เรื่องน้ำกินแล้ว
น่าน้ำกินนะ พวกแถวกลาง
นกกินตัวนี้ ได้นะ
เพราะว่าแมนหุ้นทางเส้นเท่า แล้วก็จะ
เอาได้อิ่มได้เลย
ทางพูดไปมันมีทาง
เขาปล่อยคือนี่จะปล่อยทั้งพลังก็ปล่อยทั้งปวดซ่า เจ้าได้เหรอเฮ็ดเออ
เหล้าเก่าเฮ้ยมันมักคือปืนนมหมูนะ
หาผู้ไม้หึ้นเลยนี่
เดี๋ยวหมอผู้นั้นก็ว่าขึ้นกูไม้ก็ไม่ได้ยันหมูโคบกูผู้นั้นมันบอก
อืม
โยบ่กล้าเฮาแล้ว
บ่ยิงจักปัญญาพลังเฮ้ย ยิงจังวิปัญญาพลังกับปั้นนะ
เขาก็บ่ยอมเพื่อฮ้องเฮาเข้าไปได้เออเขาก็ ว่าสิเฮามาแม่ ปืนข้างแน่น่ะก็บ่ได้เขา
ใจถึงแล้วเขา
ใจเขา
เคยผ่านแล้วเคยผ่านเลยนะ
เขาเคยผ่านประสบการณ์หลายกว่าเฮา เฮาสิเจอลบแล้วผู้ขึ้นไม้ขึ้นโต๊ะก็มันก็ลุก
ตัวใหญ่ตัวนี้เคยผ่านมาหลายแล้วค่ะมันยังว่าตัวน้อยเอ็นเด็กตัวนี้เนี่ยไม่ใช่
ความน้อยนี่มันไม่ไปนะพลังอยู่ยุคไม่
มันน้อยผมอิ่มบ่เซล
น้อยตัวน้อยตัวใหญ่
ก็อิ่มแล้วทุกคนอิ่มแล้วกินข้าวกับไอ้น้องอิ่มแล้วหมู่คู ก็เริ่มก็เริ่มอิ่มแล้วผู้อิ่มอิ่ม
เออหมูที่ชอบเราอิ่ม
เขาเพิ่นเว้าแต่ซื้อเว้านะเว้าให้มันหวานต่อหน้าเด้
เออบ่อยจุฟัง
เออ
อีกกล่องมาทำนะ
นั่นได้เว้าบ่อิ่มบ่อิ่มมันน้อยน่ะมันใหญ่อยู่แล้วเว้าให้หวานทุกคน
อย่างนี้นะเขาหาหมู
อืม นั่นแหละ
จ้อยกิน กินยาเนาะมีอิ่มเนาะ
เพิ่นก็สิมือบ้านเพิ่นแล้วบัดนี้บ้านพวกบ้านเตอร์พวกบ้านพานม่อนพานสินเพิ่นละ
ได้ผมกูไป
กับพี่น้องพี่น้องพานแก้วนี่แหละ เที่ยวก็อยู่บ้านเตอร์นี่บ้านเดียวกันแต่อยู่เฮือนเพิ่นอยู่เตอร์
บ้านเฮา
เที่ยวผู้เฮ็ดแนวนำกันนะ
พาก็พาไม่ห้าว
จะข้าวพี่ ปืนปืนมน อ่ะหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็เข้ามาม้างโหมันทุกคน กะเขามือมาแล้ว หมู่คูพักโพกไปน้องมือมาแล้ว กะเข้ามาม้างโหมันนอนดึกแล้วมันนี่ ม้างโหมันก็ทุกคนหมูใหญ่
ดิบดิบบ่มี
ย่อบ่ลุก ย่อบ่ลุกเลย <laughs> ใหญ่ขนาดย่อจะบ่ลุก
บางลาบันดาลไปล้างเฮ้ยมีแล้วก็ให้ไม่จะช่วยนางช่วยนี่กับถ้วยนะเออ
ม้างโหก่อน
ล้างช่วยน้ำมันนึงหัน
อาชีพตะพานคือม้างโห
จะช่วยนางเพื่อแม่มึงฟักชมที่นี่กูจะฟักมันเลยชิโร่นางเขาอีพอดียำกินนี่นะ
เด้อีจะไปช่วยนะ
เออ ไม่ไม่ช่วยช่วย ปัดปัดเดียวหันมา
โอ้ตัวนี้นะเฮาตู้เย็นมีลม มีใหญ่
เออ
บ่มีบนไว้ตู้เย็น
มาเอาให้แม่ตอนเยอะนะ
ต้องได้มา
จะทาแล้วคุณว่าจังหมดนี่นะ
บ่แล้วเอาจะเผาบ่ รถถึงแล้ว
รถเพิ่น
เอามาเอาแล้วนะ
พอก่อนบ่ กันยะสุโพดเนาะหมาหูมันก็
พอดีพอดีจะรูดตับเห็นกูจะ
อืมเดี๋ยวนะก่อน นะทุกคนนี่นะพูดห้าสิบพัน พันแก้วก็ยังบ่มีรายได้ทั้งซ่องแรกก็เฮ็ดขายพอได้แก้ไขซื้อประคิดเป็นโน่
ตัดจักโชงนู่น
ก็ยายเอ้ยยายน้องได้พูดยายเอ้ยยายน้องได้ก็พูดขายได้ทุกคน พอได้รู้ไปโรงเรียน ชื่อนั้นชื่อนี้
โอ้ยพอดีแล้วจะเอาเห็นตรงนี้เด้อ
อืม
เดี๋ยวนี้เขาจะฟักมัน มันจะแค่
เออฝากรถมามันได้
เดี๋ยวมาก่อนได้ก็อีข้าวย่างนี่จะเถอะเลย
ไว้เวลาหึงได้หูหมูใหญ่
คอยว่าไปตั้งแต่เช้าหากระพบหากระท่านโตเดี๋ยวนี้ว่าเสียงปืน ทันกัน <laughs> กับโพดนะ
หลายคนเลยกินง่ายกับถือจ้า
กินข้าวหยางพร้อมหยางใดไม่ได้กินเลยใดแต่ละมื้อเนี่ยนั้นใด กินข้าวพร้อมหยางใดเออ
เฮ้ยจ้อยนะไปอยู่สิเด้อทาง
กินข้าวหลาเนาะ
ทางหิว
กินข้าวหยาง
แล้วมันมี
น้
พร้อมหยาง
อันกิน
ำกันนั้น
อืม มัน
ยางเล็บติดนะ
เดี๋ยวพาดีจุ่มกันกินข้าวซะก่อน
หยางไม่ปิดบ่มีเวลาพักผ่อนเลยได้ เลี้ยงน้ำหมูนี่ได้ฮั่นก็บ่จะทันมันบ่ให้บ่ลงห้อยก็ทันอยู่แล้วมื้อนี้นะลงห้อยตะพึดตะพือ เฮาน่ะผู้บ่จะนำแล้วผู้หญิงนี่นะ มัน เว้าบ่ฟังความผู้นำนะว่า
เห็นผู้ชมมาเจ๊อันน้อยอันนี้นั้นไม่ได้กวาดโหนจำได้
โอ้ย
เอากวาดก็มีกวาด
ดึกแล้วมาเนี่ย พอแห้งใช้เวลาจะสามสิบนาทีพอได้นี่ได้
ลา
พอ
เป็นไรไหม
ค่ะแม่ มะกองไม่ได้ไปน้ำขาวบ่ไม่ได้ไปน้ำผีจ้าบ่มันนี่นะ
โอ้ก็จะแล้วทุกคนเอ้ย อย่าแล้วแล้วอย่าแล้วแล้ว
ผมตั้งจะไปบอก
โอ้ยยังกระเทกไว้ นายพลาดผ้า
อีปานถามค่อยค่อยมาท่านถึงเจ้าลูก ขึ้นไปนั่งหมู่นั่นก็ท่านได้มาบ่เห็นไหม
อืม
ว้าว มาแล้วเลยนี่แม่นบ่เข้าการเอ็กโคอยู่เดี๋ยวนี้ เสียงปืนไหลทัดชาติไม่ได้ยินบ่ไม่ได้ยินได้เห็นไหม เออเขาได้ เขาได้บ่สาโยมีได้กระดอแล้วว่ะเสียงปืนซ้ำนั้น มีได้ก็
เวลาไปล้างมือก็ต้องน้ำมือเปิ้ลนี่แหละ
ถือว่าเก่งเลยได้
อย่าแล้วแล้วอย่าแล้วแล้ว กำลังจะแล้ว พอแล้วเรียบร้อยทุกคนแล้ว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 หักแล้วกินนี่ พอแห้งมังหูก็หูมันใหญ่มังยาก เดี๋ยวเฮามังเลย นี่หูกับขาแล้วกับพูดทุกคนในหมูตัวนี้นะเฉพาะหูกับขาในผ่านแก้วห้ามมาตะดงนะ เปลี่ยนกันสามเถอเปลี่ยนกับจังฮอดรถยักษ์นะ หาบหูกับขานี่นะ อ่ะบ้านนี้กาสิ แล้วแล้วก็ให้เขาเฮ็ดแล้วบัดนี้เขาแม่เจ้าเฮิรนเฮ็ดไปเรื่อยๆซ้ำได้จะนอนแล้วก็เฮาตู้เย็นไว้
อีลา เอาแกะโหกระเทมมาแม่แน่
ตัวพูดนะกับอื่นเช้าก็เฮาไป
ฮะ
เลาะให้พี่น้องได้ขายได้
แกะ เจอฮันแหละ
หนังหมู
ตัวหนังหมู
ตีนมันทุกคนตีนมันในเฮามันขูดเผามาเผาไหม้มันเผาบ่ได้มันเผายากมันมันใหญ่พลิกยาก เดี๋ยวให้แม่เจ้าเฮิรนมันเผานี่เผาแล้วก็ไว้ต้มซอกินนี่ตีนมันนี่ตัวที่เป่าเผาแล้วแล้วนี่ ตะพานเราต้องเอาเขาครบเรื่องตีนมันนี่ บ่เฮือไผได้ นี่ เผาอยู่ตัวนี้กำลังเผาอยู่ ตัวเผาแล้วแล้วก็เผาแล้วก็ไว้ต้มซอกินใส่ข่านี่ต้มซอโอ้ยคุยอยู่อยู่อยู่ นี่ผักเพื่อผักมัมนะบ่
ผักน้ำ
มัมมัม
ผักลิ้นมัน
เมะ ไม่เท่าผักมัม
เขาเปลี่ยนมา
อืม แล้วก็ซอยลูกซอยหลานนะ โอ้มัมก็ เฮ็ดมัมปรับมันทุกคนไว้กินหึง อีล่างยังไม่นอนอยู่ เอาอะไรพ่อนอนแล้วล่ะดึกแล้ว
ถ้านอนเง่นละว่ะ
นี่เจอหกเกม
นอนเว้นปะ
ลาพักสลัด
อ่ะทุกคนกลางคืนบ่เห็นหุงเด้นอนไฟกระตอก ก็มันกลางคืนนะดึกดื่นกลางคืนเนี่ยใช้โทรศัพท์ถ่ายแล้วโอ้กองก็บีแจ้งไฟโทรศัพท์ก็เป็นอันนี้ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วคลิปมานบักซี่เชาะนี่ทุกคนมาแล้ว พรานแก้วเฮ็ดเวะแล้ว กลับมาเฮ็ดโคคือเก่า พรานแก้วก็บ่ได้นำมาแล้วก็เฮ็ดโคกเฮ็ดซอยครอบครัวอีก อ่ะขอบใจขอบใจ เอฟ ซี ทุกๆคนนะทุกท่านเด้อ ขอบใจหลายๆที่มาเบิ่งมาชมบ่าวแก้วตลอดมา อ่ะขอขอบใจ บ๊ายบายโชคดี สวัสดีและสบายดี